สวัสดีนีฮาว วันนี้ขออนุญาตพูดคุยถึงเรื่องการรับปากและก็การสัญญากับเด็กๆนะคะ ความเชื่อใจเป็นสายใยของสัมพันธ์ที่มั่นคงและสายสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เราสามารถสร้างความมั่นใจเชื่อใจให้กับคนที่เรารักได้ และสามารถทำร้ายได้เช่นเดียวกัน ว่ากันว่าอย่ารับปากหรือสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะเด็กๆจดจำได้แม่นยำกว่าที่เราคิด ผู้ใหญ่อาจจะมองว่าการรับปากหรือว่าสัญญาอะไรกับเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญที่จะต้องจริงจังอะไรขนาดนั้น เพราะเชื่อว่าเขายังเด็ก ไม่นานเขาก็ลืม เป็นความจริงที่เด็กหลายคนนั้นมีแนวโน้มที่จะโกรธง่ายและก็หายเร็วนะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะลืมในสิ่งที่คุณพูดกับเขา เด็กจดจำได้ดีกว่าที่เราคิดโดยเฉพาะสิ่งที่เขาตั้งตารอ หรือเขาคาดหวังว่าจะได้รับเมื่อเวลามาถึง ฉะนั้นอย่ารับปากหรือว่าสัญญากับเด็กๆไปเรื่อย เพราะการรับปากหรือว่าการสัญญานั้นมีความหมายกับเด็กๆแต่ละคนมากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เพียงความคาดหวังของเขานะคะ แต่เป็นเพราะผู้ใหญ่ที่เขานับถือหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญในชีวิตเขาเป็นผู้พูดรับปาก เป็นผู้ให้คำสัญญา ดังนั้นถ้าเด็กขออะไรหรือขอให้เราสัญญาขอให้เรารับปากในสิ่งใด ให้เราตระหนักว่าสิ่งนั้นเหมาะที่จะทำหรือมอบให้เด็กได้จริงหรือไม่ เราสามารถทำตามที่เราพูดได้ไหม เราจะไม่ตกลงหรือว่ารับปากหรือว่าให้คำสัญญาพร่ำเพรื่อ เพราะสองสิ่งนี้เราจะให้ในเวลาที่สำคัญและไม่ใช่เพื่อเป็นการลบหรือว่าจบปัญหาที่เผชิญอยู่ณเวลานั้นๆค่ะ ในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ แต่คิดว่าอาจจะมีแนวโน้มทำได้บ้าง ให้เราเปลี่ยนคำพูดจากการสัญญาหรือการรับปากในเด็กเป็นอาจจะหรือว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด เราจะพยายามทำสุดความสามารถ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ในครั้งนี้ ให้เขาให้อภัยเราด้วย เพราะเราได้ทำเต็มที่แล้ว เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ว่าความคาดหวัง ครั้งเนี้ย อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะได้เผื่อใจไว้บ้าง เมื่อเหตุการณ์ไม่ เป็นไปดังที่คาดหวัง อย่างน้อยเขาก็จะไม่เสียใจจนเกินไป บ่ได้ลืมเนอะเจ้า เด็กๆพัฒนาความเชื่อใจและความเชื่อมั่นในสภาพแวดล้อมจากผู้ใหญ่ที่เขารัก เป็นบุคคลที่เขาสามารถเชื่อใจได้ แหมอย่างหนึ่ง เด็กๆที่เติบโตมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เขาเชื่อใจได้ มีแนวโน้มที่เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจในตนเอง และ เป็นผู้ใหญ่ที่รักษาคำพูดเช่นกัน และไม่ใช่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้นนะคะ ที่ต้องการสภาพแวดล้อมหรือบุคคลที่เขาสามารถเชื่อใจได้ ผู้ใหญ่อย่างเราเราก็เช่นเดียวกัน คำสัญญาหรือว่าคำสาบานที่ออกจากปากคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ถือว่าเป็นคำสัญญาได้ ขออนุญาตฝากทิ้งท้าย ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมช่องอีพาก Channel ฝากกดติดตามกดแชร์ ให้ตวยนะเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพร เจอกันคลิปหน้า สวัสดีเจ้าค่ะ